Why are we always looking for more?
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่องตัวร้าย Channel อีกแล้วนะครับน้องยังกับหน้าค่ายของ สามแปดแปด Go ครับผมอันนี้ก็ขอ อี พี สองแล้วกันผู้ชมนะต่อยอดกันเลย ตอนนั้นได้มา สองหมื่น ก็ตัดไปครับผมอ่า เปิดหนักๆครับผู้ชมนะรอบนี้มาเปิดหนักครับผม ก็เสือมังกรนะผู้ชมนะเสือบุ้งกือครับผม จะรอดไหม คือแบบเล่นต่อเนื่องกันเลยผู้ชมนะเอาจริงนะ ไม่ถึงกับว่าต่อเนื่องกันนะก็พักด้วยครับผมโอ้โหรอบแรกโดนห้าพัน รอบแรกโดนห้าพันห้าครับผมสวย โอ้โหแปดว่าดีแล้วเจอเก้าเป็นยังไงล่ะ แต่ว่ามันจะบางทีอ่ะเราจะมาใส่ผิดตรงที่ว่า มันจะไม่เหมือนบาคาร่าคุณผู้ชมอ่ะเสมอไปสักห้าร้อย ตัดเลยคุณผู้ชมนะ ตัดแล้วหมื่นสี่เลยอ่ะ โอ้โหสะดุ้งผวาเลยเปิดแรก ยังไงเอ่ยโอ้โหสี่แต้ม โอ้ยเรียบร้อยโดนหกพันกลับมาคืน <laughs> เรียบร้อยไม่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะโดนนะผู้ชมนะ โอ้โหไม่ได้ตั้งใจนะบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้ตั้งใจนะผู้ชมนะแม่งมาเฉยว่าเน้นๆด้วยไม่ได้ใส่ตัวอื่นด้วยผู้ชม ขึ้นมาเหมือนเดิมอ่ะโอเคครับผมไปต่อ อ่าน้ำเงินครับผม มันจะไม่เหมือนเซ็กซี่บาคาร่าผู้ชมนะถ้าเกิดเซ็กซี่บาคาร่าน้ำเงินอยู่ซ้ายแดงอยู่ขวาเนี่ยผมใส่ผิดไปหลายครั้งแล้ว มันจะสลับกันอันนี้แดงอยู่ซ้ายน้ำเงินอยู่ขวา บางทีเราจะใส่แดงก็ไปโดนน้ำเงินอย่างเงี้ยผู้ชมนะชอบหลงหลายทีมากผู้ชม กลับมาคืนไหมเอ่ยโอ้โหก็เอาไปคืนอีกเหมือนเดิม โอ้ย แถวที่ห้ายังไงวะเนี่ย อ่ะแดงไปครับผม ขอแม่งหนักๆเลยผู้ชมนะเปิดนี้หนึ่งหมื่นเลยครับผมอ่ะ ถ้าตู้มาก็กำไรห้าพันนะผู้ชม ถ้าไม่ตู้ก็เหลืออยู่ห้าพัน โอ้มันจะโดนทุกไม้เลยเหรอวะเนี่ยไม่น่านะเพื่อน เอาหน่อยดิ คู่ต้องมาแล้วเพราะว่าทั้งหมดส่วนมากมันเป็นขี้ทั้งหมดนะผู้ชมเรียบร้อยเอากินแต้มเดียวก็ได้ว่ะสองหมื่นสวย โอ้โห บวกมาแบบทุลักทุเลผู้ชมนะสองหมื่นห้ากำไรห้าพันนะผม เพราะว่ามันมีเสมอเยอะผู้ชมนะเสมอเยอะผมอ่านยากอะ ไปครับผมห้าร้อยเสมอ โอ้โหกลัวจะเสียทิ้งนะผู้ชมนะอ่ะไปแดงด้วยแล้วกันนะ จะใส่เสมอตัวเดียวก็กลัวมันไม่โดนนะผู้ชม แต่คิดว่าเสมอไม่ต้องมานะเพราะมันเป็นคู่นะ ยังไงเอาหน้าสวย เฮ้ย ยังไงวะน่ะ อะไรวะน่ะ โอ้โหน่าจะเสมอผู้ชมนะ โอ้โหน่าจะเสมอครับผม สองหมื่นแปดนะแต่ว่ามันไม่เปิดให้เราเหมือนมันบั๊กหรืออะไรสักอย่างนะผู้ชมนะแล้วก็ดูดีๆนะมันจะไม่ขึ้นให้เรา แล้วก็อ่านไปแถวใหม่เลยบางทีมันไม่ขึ้นให้เราเราก็จะอ่านซ้ำอยู่อันเดิมอ่ะไปแดงครับผมเนี่ยคือข้อผิดพลาดครับผมต้องดูดีๆ เวลามันโปรผู้ชมนะ มันไม่ลงให้เราพอพอมันลงตานี้ปุ๊บมันจะมาสองตัวเลยผู้ชมสังเกตนะ ตอนนี้เป็นจังหวะขึ้นแถวใหม่แล้วนะเก้าเรียบร้อยเอาโดนเสมอครับผมอ่าเสมอรัวรัวมาดิ เอาดิ เอาดิสวย อ่าสามหมื่นครับผม เรียบร้อยดูนะเมื่อกี้มันก็เสมอนะก่อนหน้านี้ก็เสมอ สามหมื่นห้าร้อยห้าสิบครับผม อ่ะไปเสมอ ไปเสมอครับผม อะไรก็เกิดขึ้นได้นะเสมอสามรอบผู้ชมนะ มาดิ มาดิ มาดิโอ้โหสิบสี่ว่ะ สิบสี่อีกครั้งอีกแล้ว เหลือสามหมื่นนะผมอย่างน้อยกำไรหนึ่งหมื่นนะผู้ชมนะ กำไรหนึ่งหมื่นสองร้อย ขอเอาเศษมันแล้วกันผู้ชมนะเศษสองร้อยสองร้อยห้าสิบอ่ะพอครับผมเหลือสามหมื่นเซฟไว้ ถ้าพลาดก็จงหนีผู้ชมนะเอากำไรหนึ่งหมื่นพอครับผมใน อี พี ที่สองนะ เสมอโอ้ย ห่างกันสองแต้มผู้ชมโอ้ยอ่ะโอเคครับผมใน อี พี ที่สองก็ บวกเพิ่มมาได้ที่หนึ่งหมื่นผู้ชมนะตอนแรกมันสองหมื่นนะต่อจาก อี พี แรก อันนี้ก็สองหมื่นบวกหนึ่งหมื่นก็เป็นสามหมื่นผู้ชมนะก็โอเคครับผมหนีเลยแล้วกันนะผู้ชมนะก็สำหรับหน้าค่ายของสามแปดแปดเกิร์ครับผมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปดีกว่านะครับเนาะไปกันครับบายสวัสดีครับ